ไป ขึ้นถัง โดดไป โดด ไอ้แดกหลบมัน เออ อันขึ้นแล้ว เอา มา ถังนี้ แดน ขึ้นไป แดก ล่ำไร จะไปไหม เร็ว ขึ้นไป เออ นะ ไอ้นู่น เออ ถัง ถังนี้ เอ้ย ไอ้ทั่วถังกำลังบุบอ่ะ โอ้โห โอ้ หล่นแน่ทั่วถัง เอ้า ครับ โอ้ เตรียมตัวเดินทางได้พวกเรา ปุ๊บ โอ้ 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 เห็นหรือเปล่ารถอะ เดินทางอะ <coughs> น้ำมัน ดีใจ ไปพาไปเที่ยวมาเถอะ พาไปรดน้ำมาสิ หมาเป็นยางอ่อนแล้วทีนี้ เอ๊ะ กอดดีๆ เออ มีอะไรเนี่ย มันก็เอาไง มันก็ไม่ได้ฮะ รอตรงนี้กัน